สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW studio นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะ คือช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ บ้านใครที่มี เริ่มมีรอยรั่วนะ บางทีมันมีรอยรั่วเล็กๆน้อยๆตามหลังคาหรือว่า พื้นที่อื่นๆก็ได้ที่เราต้องการอุดรอยรั่วนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือใช้สเปรย์อุดรอยรั่วแบบใสแบบนี้นะครับ
OHMSHOWstudio.
อันนี้เป็นท่อ PVC นะครับท่อน้ำประปาเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ซีเรียสเพราะว่าผมมีวาล์วปิดอยู่นะ เดี๋ยวเจาะให้ดูก่อนว่า น้ำมันรั่วมันแตกออกมายังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาสเปรย์พ่นนะไปปิดวาล์วแล้วเอาสเปรย์พ่นดูนะครับ ถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวผมก็ซ่อมได้ แต่มาทำให้ดูเพราะคิดว่ามันน่าจะ อาจจะคนใช้กันบ่อยบางทีตัดหญ้าไปโดนอะไรเงี้ยเครื่องตัดหญ้าไปโดนหรือว่าอะไรเหยียบแตกอะไรกระแทกนะครับ นี่น้ำออกมาแล้วนะครับ น้ำออกมาแล้วนะ โอ้โห โอ้โหแรงเลยนะครับ เดี๋ยวไปปิดวาล์วก่อน นะไปปิดวาล์วน้ำมาแล้วนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะบริเวณปากแผลนะครับยิงแล้วควรที่จะต้องหาวิธีนะดูดเอาน้ำออกจากท่อตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ ด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่นะ ลองดูนะครับให้มันไม่ให้มันมีน้ำปิ่มแบบนี้นะครับทำให้น้ำมันออกหมดก่อนเช่นเปิดน้ำทิ้งให้หมด ถ้าเกิดว่านั่นก็ลอง ใช้ดูดใช้อะไรเอาก็ได้นะลองดูนะครับ ให้มันน้ำมันออกจากรูแบบนี้ให้หมดก่อนนะแล้วค่อยพ่นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เช็ดแผลแห้งเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมมาลองวิเคราะห์ดูนะครับลองพิจารณาดูแล้วนะ ผมว่ารูเนี่ยมันใหญ่นะครับเห็นไหมนะรูมันใหญ่ขนาดเนี้ย ไอ้สเปรย์เนี่ยผมว่าเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าใครมีแผลที่มันใหญ่แบบนี้นะผมแนะนำนะครับ ให้หาอะไรอุดไปก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยพ่นสเปรย์ นะครับ ถ้าในแก้ไขในกรณีฉุกเฉินนะ ที่แบบว่าหาข้อต่อตรงนะครับ ไม่ได้หรือว่าในกรณีที่มันไม่สามารถที่จะผ่าแล้วก็มาใส่ข้อต่อได้นะครับ แล้วเจอรอยแผลแบบเนี้ย ถ้าไม่หาถ้าเป็นรอยแตกแบบ เป็นเส้นตรงแบบที่เป็นรอยแตกนะครับ หาสายยางหรือหาอะไรมาปิดปะด้านหน้าไปก่อนก็แล้วกันเนาะ พลาสติกอะไรแบบนี้นะครับ อย่างผมเนี่ยกรณีที่มันเป็นรูแบบนี้นะ ผมคิดว่าผมควรจะเอาน็อตนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน็อตนะเจาะ ก็ไขให้ไปเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พ่นสเปรย์หรือไม่ได้ทากาวอะไรแบบนี้นะมันก็ไม่อยู่หรอกถูกไหมมันก็น้ำก็ดันออกมาได้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูไขน็อตเข้าไปแล้ว แล้วก็ลองใช้สเปรย์ไอ้สเปรย์ อุดรอยรั่วแบบนี้นะครับ ลองใช้ดูว่ามันจะอยู่ไหมนะ เรียบร้อยแล้วนะครับลองพ่นสเปรย์แล้วทิ้งไว้แห้งสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาลองดู เหมือนว่าจะพ่นสัก2รอบนะเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ผมก็มาเจาะนะมาเจาะรูที่ก้นกระป๋องพลาสติกอันนี้เพิ่มสักหน่อยนึงนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีรอยแผลเก่าอยู่เห็นไหมรอยแผลเก่าเป็นรูเบิ่มเลยที่เราเจาะกันวันนี้ผมก็เลยมาเจาะเพิ่มนิดนึงนะให้มันเป็นรอยแตกแบบว่าที่มันเป็นแนวเส้นนะครับให้มันเป็นแนวเส้น แต่ทีนี้นะผมจะใช้ไอตัวสกอตเทปนะครับที่มันปิดที่มันจะหาซื้อได้ตามร้านนะทั่วไป มันจะเป็นแบบเทปแบบเหมือนมันจะเป็นเหมือนแผ่นอลูมิเนียมนะครับที่เขาไว้ปิดฝาหม้ออะไรพวกนี้ผมจะทำการปิดประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะ พ่นสเปรย์นะตามรอยนะมันจะมีรอยแตกใหญ่อยู่เห็นไหมพ่นสเปรย์ที่จริงๆแล้วตอนนี้ที่ก้นกระป๋องนี่มีรอยแตกเยอะนะครับแบบเป็นเส้นๆแล้วก็มีรูใหญ่อันนึงนะแต่เราใช้อลูมิเนียมแผ่นฟอยล์อันนี้ปิด ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะพ่นสเปรย์ นะครับ ก่อนพ่นเขย่าก่อนนะครับเขย่าก่อน เดี๋ยวเราจะพ่นทับไปนะครับ ทั้งเดี๋ยวพ่นทั้งกระป๋องพ่นทั้งสายยางนะครับแล้วก็พ่นทั้งขวดน้ำนะพ่นแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสัก5นาทีแล้วมาพ่นซ้ำผมจะพ่นซ้ำสักประมาณ 2-3 รอบก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน โอเคนะครับตอนนี้มาดูวัสดุนะที่เราได้พ่นสเปรย์อุดรั่ว กันน้ำเอาไว้นะครับ ก็พอแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสักๆนิดนึงนะคือตัวนี้มันไม่เหมือนกับไอตัวท่อ PVC นะครับตัวท่อ PVC เมื่อกี้ผมไปดูมาเฮ้ยมันเนียนมากเลยนะก็คือแทบมองไม่เห็นตัวเนื้อสเปรย์เลยนะครับแต่ว่าส่วนนี้มันจะเห็นหน่อยเพราะว่าพลาสติกมันเป็นพลาสติกใสไงนะครับมันเป็นพลาสติกใสเรามองดูด้านในอย่างนี้นะครับ มองดูด้านในก็น่าจะแห้งหมดแล้วล่ะนะ ข้างนอกก็เป็นแห้งๆอย่างนี้พอแห้งแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูลอง test ดูนะครับนี่แห้งหมดแล้ว ลองใส่น้ำดูตัวนี้ก็เป็นตัวขวดนะครับตัวขวดนี้ผมว่าไม่ work หรอกนะ ผมว่าไม่น่าจะ work อ่ะเนี่ยรอยแผลดูดิ แล้วมีลักษณะที่มันแบบมันขยับตัวได้มันให้ตัวด้วยมันนิ่มๆอ่ะใส่น้ำไปแล้วผมว่าน่าจะน้ำออกนะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ อันต่อไปเป็นสายยางสายยางนี่ก็เนียนนะสายยางนี่เนียนหายไปเลยนะครับ คือมองแทบมองไม่เห็นเลยว่ามันพ่นไอ้นี่ไว้นะตรงแผลแต่ว่ามันก็จะมีตรงนี้หน่อยนึง มองเห็นตรงนี้เห็นไหมครับว่ามีเป็นเหมือนคราบกาวอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นคราบกาวหน่อย เดี๋ยวลองไปต่อแล้วเปิดน้ำดูนะว่ามันรั่วไหมนะครับ คือเอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็ได้แค่นี้นะ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมก็คือว่ามันก็อยู่นั่นแหละนะครับ มันก็อยู่ในขณะที่มันไม่ได้มีการกดทับหรือมันไม่ได้มีการเคลื่อนไหวหรือว่ารับแรงกระแทกรับแรงบีบอะไรแบบนี้นะครับ มันก็อยู่นะมันก็พอได้นะครับแก้ไขปัญหาได้ช่วงหนึ่งเนี่ยลองบีบเล่นๆดู เฮ้ยพอได้อยู่พอได้นะครับพอได้อยู่นะครับ ไม่มีนะไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้ากดแรงๆอ่ะผมว่าน่าจะหลุดนะ เนี่ยแต่แค่ขยับประมาณนี้พอได้นะครับ บีบๆเล่นๆประมาณนี้นะเดี๋ยวลองปิดฝาแล้วลองบีบดู เนี่ยเฮ้ยมันก็ได้นะมันก็พอได้นะครับโอเคนะ เฮ้ยแต่ถ้าบีบแรงๆออกแล้วเห็นไหม ถ้าบีบแรงๆออกนี่บีบแรงๆออกแล้ว เพราะฉะนั้นมันทนแรงดันมากๆไม่ได้นะครับอันนี้ผมบีบเลยผมปิดฝานะอุดฝาไว้แล้วก็ลองบีบดูนะครับ ที่แต่เพราะว่าที่มันปัญหามันก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอ่อนไงวัสดุที่เราใช้เนี่ยมันอ่อนนะครับ มันอ่อนอย่างเงี้ยมันไม่อยู่หรอกนะมันต้องเป็นวัสดุแข็งๆหน่อยนะครับโอเคผ่านไปนะตัวนี้นะ มาลองตัวต่อไปนะครับ ขวดพลาสติกที่เป็นขวดพลาสติกแข็งแบบนี้นะครับ โอ้ยสบายเลย นะครับ เป็นขวดพลาสติกแข็งอันนี้สบายเลยนะ ชิวๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวโครงสร้างของวัสดุที่เราใช้เนี่ยมันค่อนข้างแข็งนะ เดี๋ยวผมเทน้ำออกหน่อยน้ำเยอะไปนะครับ ใช้ได้อันนี้ไม่ใช่มาจากรอยรั่วนะน้ำมันหกมาจากด้านเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่สบายมากเลยนะครับผม มันติดกับวัสดุแข็งๆเนี่ยได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นขวดเป๊ปซี่เมื่อกี้เนี่ยมันอ่อนไปนะครับใช้ไม่ได้หรอกนะครับเราจะใช้เราต้องรู้ด้วยต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานมันนิดนึงนะครับ เนี่ยดูนะครับอันนี้เป็นฟองอากาศได้เป็นน้ำมาจากข้างๆนะครับไม่ใช่น้ำไหลจากด้านล่าง มีรอยแผลอยู่ตรงนิ้วโป้งผมนี่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ต่อท่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็อุดปลายทางด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอย่างที่ผมบอกจริงๆนะว่าเนี่ยไอ้น้ำมันจะซึมออกนะสรุปแล้วว่าอุดไม่อยู่นะครับถ้าเป็นสายยางเนี่ยหรือว่าวัสดุที่มันมีการอ่อนตัวของพื้นผิวได้อะไรแบบนี้นะครับมีการให้ตัวมีการอ่อนตัววัสดุที่มีความนิ่มๆอะไรเงี้ย ไอ้สเปรย์พวกนี้อุดไม่อยู่นะครับเนี่ยพอดูนะ พอบีบออกมาก็น้ำก็ออกมาเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวของตัวมีการอ่อนตัวของพื้นผิวเนี่ย อุดไม่อยู่หรอกนะครับ อุดไปก็เท่านั้นนะเพราะนั้นสเปรย์พวกนี้นะครับใช้กับวัสดุพื้นแข็งวัสดุที่เป็นพื้นผิวแข็งและไม่มีการเคลื่อนไหวในบริเวณแผลที่แตกนะครับก็จะใช้ได้ดีแต่ถ้าว่าไปอุดสายยางอุดอะไรเงี้ยดูเด็กนะพอเรามันงอพอเราม้วนสายยางเก็บก็เรียบร้อยนะครับใช้ไม่ได้นะกับสายยาง โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ไปเปิดวาล์วมาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยดูนะครับคืองานเนี่ยพอเวลาที่มันแห้งสนิทแล้วเนี่ยมันแทบไม่เห็นรอยพ่นเลยนะครับเพราะตัวนี้มันใช้เป็นสเปรย์ใสนะครับ เนี่ยพอแห้งสนิทแล้วก็สนิทไปเลยนะเห็นไหมเนี่ย นะครับ ดูงานมาเรียบร้อยดีคือมันไม่มีเยิ้มๆอะไรแบบนั้นเลยนะ นะครับพ่นผมพ่นซ้ำอีกรอบนึงนะประมาณ2รอบนะห่างกันประมาณ10นาที5นาทีก็มาพ่นซ้ำได้นะพอมันเริ่มแห้งเหนียวๆนะครับตอนนี้คือผมเปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้วนะสังเกตเห็นไหมว่ามันนิ่งเลยนะไม่มีน้ำซึมหรือว่าน้ำหยดไหลออกมาเลยนะครับ ดูท่อนี้นะนี่ดูท่อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะ อันนี้เปิดคือเนี่ยเห็นไหมเปิดน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะท่อเส้นเดียวกันครับแต่อันนี้ไม่มีรอยรั่วเลยนะ ครับ ใช้ได้นะอุดอยู่นะถ้าเกิดว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูเดิมอ่ะถ้าเป็นรูเดิม นะครับถ้าเป็นรูเดิมที่เราไม่ได้เอาน็อตอุดนะผมว่าไม่น่าจะอยู่นะครับตัวคือความ คือตัวรูมันใหญ่อะนะคือแล้วก็ตัวสเปรย์ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นรูใหญ่นะถ้าเกิดว่าเป็นรูใหญ่แบบนี้ให้แนะนำให้หาอะไรอุดก่อนนะครับอุดก่อนแล้วก็เอาสเปรย์พ่นทับนะมันจะอยู่ดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นรอยแตกถ้าเกิดเป็นเส้นรอยแตกที่เป็นเส้นเส้นปริเส้นแตกธรรมดานะนั้นพ่นได้นะถ้าไม่มีรูโบใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับก็มาทดสอบไปดูแล้วนะกับสเปรย์อุดรอยรั่วนะครับยี่ห้อนี้HONGYIN น่าจะเป็นของฮ่องกงนะดูแล้วนะครับ ไม่น่าใช่ของจีนนะเพราะไม่มีภาษาจีนเลยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับแล้วก็HONGYINตัวนี้HONGYINอะไรสักอย่างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเป็นขวดน้ำแบบนี้นิ่มๆเนี่ยมันก็อุดได้ไม่ดีหรอกนะครับถ้าไม่พอเราไปจับไปบีบมันเนี่ยมันก็พุ่งออกมานะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องเป็นวัสดุพื้นแข็งแบบนี้วัสดุที่เป็นพื้นผิวที่มันแข็งนะไม่สามารถที่จะบีบหรือ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้แผลไม่ควรที่เป็นจุดที่เคลื่อนไหวนะครับมันจะใช้ได้ดีนะอุดตรงนี้ข้างล่างเนี่ยไม่มีเลยไม่มีน้ำออกมาเลยนะครับ ด้านทางด้านก้นนะครับ อุดได้ดีจริงๆท่อประปาท่อ PVC ถ้ามันแตกรูไม่ใหญ่มากนะถ้าเป็นแค่รอยร้าวธรรมดานะครับผมว่าอุดได้นะผมว่าเอาอยู่นะปิดน้ำก่อนแล้วก็พ่นนะครับพ่นสัก2รอบ3รอบ นะผมว่าอยู่นะครับ แล้วก็หลังคากระเบื้องอยู่แน่นอนนะหลังคากระเบื้องอุดรูน็อตพ่นตามรูน็อตนะครับถ้าอันไหนที่มันรั่วๆนะพ่นจะพ่นจากด้านบนก็ได้หรือพ่นจากด้านในเลยก็ได้นะของผมเนี่ยที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็พ่นจากด้านในนี่แหละนะครับไม่ต้องปีนหลังคาขึ้นไปพ่นนะพ่นด้านในก็ได้นะผมว่านะครับ ก็อยู่แน่นอนนะตามรูน็อตที่มันไขลงมาจากกระเบื้องนะครับพ่นตรงกระเบื้องเลยนะ ใช้ได้ดีนะใช้ได้ดีนะครับใครกำลังตามหาอยู่นะช่วงนี้หน้าฝนแล้วหลังคาบ้านใครอาจจะรั่วได้นะครับก็ลองซื้อมาใช้ดูสะดวกดีไม่ต้องปีนขึ้นไปอุดไม่ต้องไปเปลี่ยนกระเบื้องอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นแค่รอยปริรอยแตกร้าวเนี่ยของกระเบื้องเนี่ยหรือว่าปูนเนี่ยผมว่าก็น่าจะใช้ได้นะครับลองดูนะครับขวดหนึ่งไม่กี่บาทเองนะอันนี้ไม่ถึง100นะครับทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาไว้ในคอมเมนต์ top comment แล้วกันนะผมจะตึงหมุดไว้ให้นะครับพร้อมกับที่แหล่งซื้อนะซื้อใน Shopee นะครับผม ขอบคุณที่รับชมการทดสอบนะครับทั้งหมดนะครับก็ทดสอบไปดูหมดแล้วนะว่ามันใช้ได้ดีกับวัสดุอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย